บ่เห็นมาเลยบอกยังมีผลบ่มีบ่
อุ้ยอันนี้จะเป็นตะไนเนาะก็บ่ได้แนมนำแล้วเนาะเฮาขึ้นรถเนาะ
นี่คือไม่คือเรื่องนะ มันคือแกทางนั้นมันก็อยู่เลย
เดี๋ยวพอ
เป็นจังไดย่าผู้ขามาเยี่ยมย่ามื้อนี้ย่าสิให้โชคให้ลาภบ่เนี่ย
มันสิได้อยู่ไหม
ก็นั่นแหล้ว
มันสิถูกเลขอยู่ไหม
บ่
อืม
สาธุสาธุย่าแม่นบ่ถือก็สิให้ย่าให้ถือเด้อเดี๋ยวนี้บ่ได้ว่าสิมาซื่อๆล่าๆเด้อเดี๋ยวนี้มาขอสมบัตินำเด้อบ่ได้ขอโดนแล้วเนาะอือปั่นมูลปั่นมั่งให้ลูกให้หลานได้มีกินมีสิออกพรรษาแล้วย่าพอได้เฮ็ดบุญ
สิได้อยู่เดะล่ะน้อย
บ่
แม่น
อย่าตั๋วเด้อ
โอ๊ย กูบ่ได้ตั๋วจักเที่ยดอก อย่ามาเว้ามีแต่มนุษย์ล่ะตั๋วกู อย่ามาเว้าเลย กูบ่ได้ตั๋วมนุษย์จักเทื่อ มีแต่มนุษย์ตั๋วกู
ก็มาบ่นเลยไม่แก้ขึ้นเดี๋ยวมีมาเห็นสองคนเนาะวันห้องก็
แม่นเอาให้ปานใด
วันนั้น
สุกให้ปานใด ลางคนเขาก็บ่เอาดอก
แม่นอยู่ย่าแม่นแม่นแม่น
สุกให้ปานใดก็บ่เอา ให้แต่ละสองตัวก็บ่เอา
เออ
อยากได้สาม อยากได้เจ็ด
เออ
อยากได้หก
เออ
ไปจั่งซั้น
ไปจั่งซั้น
อืม
อืม
ให้สองตัวยังบ่มีปัญญาเอาอยู่ จักสิเฮ็ดจั่งใด
อืม เจ้าค่ะ
อืม มาหลายอยู่ตั่วล่ะเนาะ
เจ้าค่ะ
มาแต่ไกลอยู่เดะล่ะ
แม่น
มีแต่ผู้อยากดังเนาะ
ให้ดังให้เด้อย่าพอพอดังนะครับ
ก็อยากให้ย่าดังนำพู้นแหล
ให้
้ว
นะ
ดังแหน่เด้อย่า
ให้
พอดังนะครับ
มีแต่ผู้อยากดัง
ดังทั่วโลกเด้อย่าเด้องวดนี้นะคะ
มีแต่ผู้อยากดัง
อา อาให้ดังทั่วโลกเลย
อืม ขนมบ่ซื้อมาต้อน
เอ้า
อืม
โอ้ยมาครั้งแรกไว้ย่า
ก็ซื้อบักพร้าวเนาะ
อา
มาครั้งแรกก็ช่างบ่มีติดไม้ติดมือมา มีแต่อยากมาได้นำกู
โอ๊ย จัก จักให้โชคให้หมานซะก่อนเถาะ จั่งสิกินอิหยังย่านั่นนะ
ขอ
ย่าก็เว้าแหย่เว้าหยังลูกหลานดีคักเนาะ
จั่งซั้นล่ะเนาะ
เอ้อ ที่แท้เจ้าของสันทิพย์อยู่แล้วบ่ได้ยากอิหยังแหม
อืม
บ่ได้ยากเดะล่ะ
อื้อ
อืมอืม
เว้าพะโล้
ก็เว้าไป
แม่ลูกแม่หลานดีดีแต่เรา
ลูกหลาน อือ
ก็เว้าไปจั่งซั้นล่ะ
อืมเลามักม่วน
เตี้ยเอ้ย กูเห็นแต่มึงไปไกลไกล
โอ๊ย ก็ไปนำบุญนำสุ กุศลนั่นล่ะย่า
กูเห็นอยู่
บ่ได้ไปทำความผิดอิหยังดอกเจ้าค่ะ
ไปเอาบุญ
แม่น
มื้อนี้คือบ่เห็นนั่งอยู่ร้าน คืออยากแล่นแต๋นแหลนมาหากูแท้
โอ๊ย เอิ้นให้ซื้อ ให้ ให้สายบุญซื้อของช่วยย่าก็บ่เอิ้นเขาเจ้าให้แหน่ เอิ้นให้แหน่เด้อ ให้ได้ขายดีดีแหน่เด้อ
มันเป็นมื้อไผมื้อมันตั่วอีน้อย
บ่
อือ มื้อไผมื้อมัน มันเป็นจั่งซี้ล่ะ
คือมื้อนี้ล่ะติ
มนุษย์ อือ มนุษย์ มนุษย์
มื้อนี้มื้อ มื้อของ อั่น ยายเฒ่ากับของ อั่น เอฟ ซี เดะมื้อนี้กับของ YouTube เดะ มื้อสิมาเอาบุญนำย่าเดะ ขอ ขอนำย่าสามตัวตรง บนล่าง
กูสิให้หกโตพู้น
โอ้สา
โอ้ ไปซื้อเอาโลด
ธุสาธุ
กูสิให้หกโตพู้น
เป็นจั่งบุญแท้ซั้นน่ะ
อืม
ซื้อเป็นก็ได้ ซื้อบ่เป็นก็แล้วแต่สูแหล้ว
โอ๊ยก็จับใส่ให้แหน่ย่า สิมาให้มนุษย์เฮ็ดเอาเองมันก็บ่ไหวล่ะเนาะ
อ้าว ก็ไหวอยู่เดะล่ะ
บ่
อือ ก็ไหวอยู่เดะ
มันแปลไปหลายโพดหั้นแหม
แต่ให้เขาก็ยัง อั่น ตัดออกดอกอีน้อย
<laughs>
ให้ปานใดก็คือเก่า
เซียนข้อยย่าเซียนข้อย <laughs>
เที่ยใดก็เที่ยนั้น ให้มันเที่ยใดตัดออกเที่ยนั้น
บักอัน นั่นว่าแปดบ่มาล่างก็ก็สิตัดทิ้ง
ให้ได้มาอีกเด้อย่าเด้อ
<laughs> ก็หลายโพด
ให้ได้มาตำหนักอีกเด้อ สิได้หอบขนมมาหลายหลาย ให้ถูกแหน่งวดนี้ วันที่หนึ่งตุลานี่ล่ะ ขอแหน่ย่าเอ
เอาให้ดังทั่วโลก้เด้อย่าเด้อ
ย มันสิออกพรรษาพอดีเดะ คันโชคหมานแล้วก็สิได้ซื้อเคียงไปทำบุญนั่นตั่วเนาะ
อืม
อืม
ให้ดังทั่วโลกเลย
ย่าก็สิได้บุญนำตั่วบัดนี้หนิ
ย่าเคยพาเฮ็ด อั่น กฐินเนาะ
อืม
กูก็สิให้มันดังนี่ล่ะ
อืม เอาดังเลยงวดนี้
โอ๊ยสาธุสาธุย่าสาธุ
คนที่ว่า
ดูถูกกูเดี๋ยวมันก็สิได้มาหากู
เออเออ เออ เออ
อืม
เอามันดังเลยย่า
มันโง่ปานหยัง
อืม
ผู้เดียวนี่เข้ามาเต็มเต็มแล้วสามงวด
อืม
อืม
อีหลีเดะบ่ให้ถูกอีหลีเดะ แต่ข้อยบ่ตัดงวดนี้
ให้ทั้งบนทั้งล่างบางอย่างนี่
อืม
มาหาเลาเลาก็ให้
กูให้อีน้อย ให้ทั้งบนทั้งล่าง
งวดนั้นข้อยไปซื้อแหมพ่อ ห้าหกเจ็ดน่ะ
ครับ
มันกลับกันเนาะ มันออกหกห้าน่ะ <laughs> ข้อยบ่ตัด
สามงวดแล้วติย่า
ย่าให้ถูกมาสามงวดแล้วติบ่คะย่า
อืม เลาให้สามงวดแล้ว
ป๊าด
ให้มาแล้ว
เออ งวดว่างยานงวดว่างยานเลาก็ให้แปดห้ากับแปดสี่
โอ้ย
มันฝันว่าเพิ่นได้
นั่น
ลูก
ผัวพู้นเออ
อีนั่นมันเถียงกู อีเตี้ยน่ะมันเถียงกู
อือเออ
อีเตี้ยเลขห้ามันยืนแพ้แว่เลขเจ็ดมันเป็นหยังคือหันหัวลงกูบอกมัน
อืม
บ่
เอ้มันหันหัวลงตั่วย่า มันเว้าจั่งซี้เดะ
ติ
แต่มันก็ถูกอยู่เดะ
<laughs> เออ
อืม อีนี่มันก็ถูกอยู่เดะ
<laughs>
อืม มันฉลาดแหน่จักหน่อยอยู่เดะ
โอ้ย บ่ฉลาดจั่งใดเนาะ ลูกหลานย่าคักคักเนาะ
มันฉลาดอยู่
อืม
อืม
เออ ซื้อไว้แล้วล่ะ อืม บอกมัน เลขอยู่ฝ่ามือมันมันออกงามคือหยังตั่วมื้อหั้นไปเอาบุญ ก็เลยว่าเบิ่งให้ผู้ข้าแหน่ว่าซั้น อีเตี้ย เลขเจ็ดเป็นหยังคือหันหัวลง อืม ย่าบอก
อยู่วัดซาไก่
เออ เลาไปหา แบบไปบ่
อืม เลาเลยว่าเลขหกห้าอยู่มือมึงคืองามแท้อีน้อยว่าซั้น มันออกหกห้างวดนั้น
<laughs>
มันก็ได้หลายอยู่ตั่วล่ะวะ
ลูกหลานมานี่สิโชคสิหมานบ่ย่า
โชคหมานอยู่มีแต่ผู้งามๆผู้ดีๆมาใจดี มีแต่ผู้อยากรวยอยู่ แต่ก็รวยอยู่ดอก
อืม
มีแต่ผู้รวยรวยมีแต่ผู้มีศีลมีธรรมเข้ามาจักอยู่
ให้ เอฟ ซี ทางบ้านเพิ่นโชคหมานนำแหน่เด้อย่า
เดี๋ยวเด้อกูเคี่ยวหมากก่อนเด้อกูคิดจะเคี่ยวหมากอยู่มื้อ
เอาซั่น
อืม
นิมนต์ย่า
แต่ว่าบ่มีอั่น อั่นเดะย่า มีแต่อั่นสิเสียดกับ
น้ำบักพร้าวเป็นหยังคือบ่เอาใส่
เออ อันนั้นแก้วว่าสิบอก อันนั้นแก้วมา เอานี่แล้วยิน อืม เพิ่นฉันก่อนบัดแล้วจั่งเอาน้ำอันนั้นให้เลา
อย่ามันเปียกเด้อ
ยินให้เลาเลย ยินให้เลาเลย
ใส่เฮ็ดให้
ครก
ผู้ที่ผู้ที่ถูกสามตัวอยู่ทางพุ่นเด้อซั่น
ครกก็มีเดะล่ะน้อยมึงคือบ่ตำให้แหน่น้อ
<laughs> ตำแม่ เห็นว่าตำกันเลย ปู่เขี้ยวเอ้ย อีน้อยมึงคือตำให้กูจั่งซี้ว่าซั้น
ใส่ละครก
ครกแตก
โอ้ยแขวดีก็ได้ยามมาล้นเถาะ
ไปในดันกำครกแตกเนาะ เพิ่นใส่หาตำเนาะ <laughs> เอาให้ปู่เฒ่าเคี้ยว โอ๊ย มีแต่อั่นเกล็ดอั่นครกว่าซั้นเลาว่า โอ้ ขวนกันเด้อล่ะ แม่ใหญ่เยี่ยมบ่กล้าใส่เราเลยนะ
เออ
เฮ็ดครกแตก
ตลอดอยู่บ่
เพิ่นเอาหลอดบ่เป็นดอกย่า
อืม
ดำนี่เนาะ
เออ
ยำ เอาย่าม่วนม่วนย่า
โบราณเนาะ
เอาย่าฟ้าวเคี้ยวหมากย่า ฉันน้ำบักพร้าวก่อน เออ ฉันน้ำบักพร้าวก่อน
โอ้ยว่าสิเคี่ยวหมากซะก่อน
บ่มีขนมก็มีน้ำใสๆเย็นๆมาฝากย่าอยู่เด้
ป๊าดใส่ล่ะใส่ล่ะอัน
มา นี่เด้น้ำ
กระดาษกระดาษ
ทิชชู่
น้ำ
นี่อยู่
เอาน้ำให้เลา
โอ้มีมีผ้าส่วนตัวอยู่บ่เนี่ย
อืม
สุ มายามใดสูก็บ่ให้กูกินน้ำจักเทื่อว่าซั้นเลาว่าให้ข้อย <laughs> ลืมเนาะ
อืม
บ่ได้ กูเคยแต่หินลาดว่าซั้นเลาว่า
พู้นเสียงหยำหมากเคี้ยวดีกะด้ออื้อมาให้คนตำอยู่
ป๊าดโธ่
อ้าวผู้เฒ่าเนาะ
เอา เอา เอาไปเลย
ย่า
เอาไปเลย
ขอล้านวิวหน่อยเด้อย่า
นี่ย่าน้ำ
ให้ให้ YouTube ดังแหน่เด้อ
น้ำ น้ำ
ขอจักล้านสองสามล้านได้เลยนะ
ดังเทิงอั่น
ไปมาหลายสำนักแล้วก็เด็กน้อย
มาไปอยู่ย่า
หลายอยู่
แต่ว่าก็แต่ว่าก็บ่ม่อมย่าคือเก่าหั้นล่ะ
แต่บ่ทันได้มาหาสำนักย่าจักเที่ยลูกหลานมาครั้งแรกก็ให้ปังๆให้ดัง ๆเด้อย่า
งานนี้สิถูกเลขหลายคนอยู่เดะ
โอ้ย สาธุ
สาธุ สาธุ
ได้ถือกันตั่วมันจั่งค่อยสิได้แห่แหนกันมาหา
ให้มันได้มาเที่ยสองเที่ยสามไปเรื่อยๆเด้อย่า
เลาว่าเลาสิให้ดังเด้อ เลาบอกกับข้อย
อืม เคยดังอยู่เนาะ
อืม แต่เบิ่งคนสิมากราบไหว้กูอีกว่าซั้นเลาว่า
อืม
มาหาเลา
ไหลมาบ่มีหม้องห้องจอดรถนั่นล่ะ
อืม
น้อยเอ้ย
แต่ว่าก่อนอื่นก็ให้ซุมนี้ได้จอดก่อนแหน่เด้อย่าเด้อ
<laughs> จักหน่อยทุ่งก็กว้างมันก็บ่อึดดอกหญ้าหม้องจอดรถ
เออ เอาหินเอาหยังมาลงให้ซุมนี้ได้จอดก่อน
อืม
ซุมอื่น
อีนะ อีนะกูบอกว่าซื้อให้มันได้ซื้อหินมาลงให้กู
อืม
อี อีนี่บ่เว้ายากเนาะ
อืม ไปตัดออกยาคันซั้นก็ได้ละมั้งย่าซั้นจะได้เงินหมื่นอยู่
มัน
ก็ได้ห้าพันก็ไปใช้หนี้เขาสองพันเนาะ
ขนาดกูบอกว่าจั่งซี้เด้ขนาดกูบอกว่าน้อยเอาตัวละหมื่นเด้อนี่นี่นี่
<laughs> เออ เออ
กูว่ากูบอกมันปานนั้นพู้นเด้
อันนั้นตั่วย่า
อืม
เขาแก่บ่ทันได้หินเดี๋ยวนี้นั่นน่ะ
อืม
ให้โลดงวดนี้นั่น มันมันจั่งค่อยสิฝนเซาตก
อืม
มันจั่งสิแก่มาได้ อั่น มันก็เลยบ่ทันได้ซื้อหลายอีอันนี้นั่นอือ
อืม
อืมกูบอกว่าซื้อตัวละหมื่นพู้นเด้อน้อยเลขมันเข้าแล้วกูว่า
อืม
อืม
บอกนางอันนี้เอาเบอร์โทรเพิ่นมาสิโทรหาบอกเพิ่นว่าซั้นเพิ่นก็บ่โทร
เดี๋ยวเขาเจ้าสิอันนั้นให้ดอก
มันคนเฮ็ดบ่เป็นนี่เมมใส่นี่ไว้โลด เมมใส่โทรศัพท์ข้อยไว้โลด
เอาโทรศัพท์มาให้โชคใส่เมมให้
เดี๋ยวนะ
บ่ มันก่อนให้เลาย่างออกก่อนบ่ยากดอก โอ๊ย เล่นไปกันโดดเดี๋ยวนี้ดอก
ไปเที่ยวเมืองกรุงเทพก็ถล่มเนาะเออหนทางก็ถล่มแหม
ฟังยาก่อน
อืม
ไปเที่ยวเมืองกรุงเทพ
เป็นหลุมใหญ่บ่แม่หลุมใหญ่บ่ครับ
ห้าร้อยเมตรพู้นเดะน้อย
บุ้ย
มันยาว มันถล่ม
บ่แม่นเอาหางไปแหย่ของเขาบ่
น้อยมันม่วนขึ้นคักคักแหล้ว
โอ้ บ่ไหวตั่วนี้ เฮ็ดให้ลูกหลานอยู่ยากตั่วนี้
บ่อยู่ยากไผบอกมันบ่ดี
เอ้า เขาบ่ดีบ่
อืมมันวุ่นมันวายมันมันมีแต่สิไปช่วยเขมร
อืม
อือให้มันเดือดร้อนจักหน่อยซื่อซื่อนี่
บ่ช่วยจั่งใดนี่ ยังว่าสิไปฟ้อนให้เขมรเบิ่ง
ไป ไปโลดไปมึงสิขายชาติ
ให้มันเซารบกันนั่นแหม
ย่าเว้าเรื่องเรื่องเราสิโชคสิหมานสิร่ำสิรวยนี่แหมย่าลูกหลานอยากได้หม้องนี้ล่ะ
ใจเย็นเย็นแหน่ไปหยัง
ให้เลากิน
มา
อืม
ให้เราเคี่ยวหมากก่อน
อืม บ่ยากดอกเลาสิให้แล้วเลาตั้งไว้ให้แล้วนี่อือ
บ่อยากให้ย่าไปเที่ยวเขมร
<laughs> เลาเว้าสู่ฟัง
โอ้กูบ่ไปดอกบ้านบ่ดีจ้างกูก็บ่ไปกูเอาลูกเอาหลานกูไว้มันถ้าลูกหลานกูตายเบิดแล้วเป็นทหารทหารมันก็บ่ไปดูแล
แซ่บบ่เคี้ยวหมาก
อยากรู้ เกี่ยมาอันไรมันเป็นจังซั่น
ติ
มามาฝากโลด อืม อืม จำบ่ได้ของดี
โอ๊ย ก็มาแลกเอาคักคักเนาะ
อืม
อือ คือมาแต่ตัวสิว่าอีกละ
ธรรมดา
อืม มาหายากก็มีของฝากของต้อน
อื้อฮือ มันก็เคี้ยวหมากแดงแดงเลย เคี้ยวแล้วเราก็บอกเลย
มึงบ่พกมาก็บ่มี
อืม อิหยังมันก็บ่ครบดอกใหม่ใหม่นั่นน่ะ ขอโทษขออภัยไว้ซะก่อน
มึงนั่นล่ะ เออมึงนั่นล่ะมาหามา มึงรู้จักว่าสิมาอยู่
อ้าว มันขาดปัจจัยเนาะ คันมันมีครบแล้วมันบ่หาบ่ยากดอก
ลูกหลานมาครั้งแรกย่า
อยู่ร้านมึงก็มีเด้อ
ขอโทษขออภัยมาครั้งแรกก็เลยบ่รู้ว่ามันขาดหยังแหน่
เสียงบ่แรงน้ำใจ มันลืมซื่อๆนี่ล่ะเอาใช้ก็ได้ดอกมากๆ
มันของเขียน
เอามันอีขี้เกียจขี้โกก็ได้
อืม มันของมันเขียน
มันสิไปเอา
อืม ไป มื้อนี้บ่ไป สิมาแลกเอาซะก่อน ได้แล้วจั่งค่อยสิไปหามาใหม่
หาแนวไปแลกเอาแม่นบ่
อืม
ทำท่าอีอันหัวดีกับหัวดีเด้อ
เอ้า <coughs> บ่มีผู้ใดนั่นเนาะย่า ก็หัวดีแน่นั่นล่ะ บ่แม่นย่าพอสิมาโขกเอาโป๊กโป๊กเนาะ เขียนงามงามสวยสวยเด้อย่าเด้อ
บ่บ่เขียนเขียนเอา
บ่
มันสิบอกเขียนแล้วนะ
อืม
อืม
มันโตบ่
เจ้าค่ะ
เก้าสามศูนย์เจ็ดหกเจ็ด
เก้าสามศูนย์เจ็ดหกเจ็ด
ให้หกตัวเลยบ่ค่ะย่า
อืม ให้หกตัวไปหาซื้อเอาโลด ต้องมาบอกก็ซื้อหาซื้อ
อ๋อ
อยู่เลาะอุดรไปหา บอกลูกพิมพ์ซื้อในอันเว็บมันคันเสร็จบ่ ถ้ามันเข้าหกตัวฮ้วย
รางวัลที่หนึ่งเลยบ่ย่า
รางวัลที่หนึ่งตัวกูมาจากกรุงเทพพุ่นเด้
<laughs> บ่ได้นั่นบ่พอ
โอ้
หกนี่หมุนบ่ยา
เฮ็ดโลด หมุนคือกันอือหมุนคือกัน
แล้วแต่สูแล้ว สูมีปัญญาสูก็เฮ็ด
เก้าเจ็ดเลาก็บอกอยู่ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดแล้วก็อัน
อืม
อือ อือ ก็บอกจั่งซี้ล่ะ บอกก็เจ็ดเจ็ดพอ เจ็ดเจ็ดนำ
สูเฮ็ดเป็นอยู่ดอกดู
อืม
กูเรียนจบมาหมดแล้ว
เจ็ดหก
เท่านี้ตัว
อืม ส่ำนี้ตั่ว บ่ค่อยกัน
เช่นอีเตี้ยน่ะแฮ่งคักเรียนเลขแฮ่งจบคักจบแน่
ขอแต่ว่าย่าบอกมานะ
ตัวนี้ ตัวนี้คือบ่เขียนอีกนี่ ตัวนี้มัน หกเจ็ด
หกเกียร
อืม
ตัวนี้
อืม ตัวนี้เด้ตัวนี้
กลับให้พร้อมบ่ยา
จ้ะ
เจ็ดหกหกเจ็ด
อืม
เอาหกเจ็ดกับหกเจ็ด
ซื้อตัวนี้ละหลาย ห้าสิบตัวเลยเดะนี่จ้ะ
ซื้อให้มันได้ซื้อให้มันเป็น
ว่าเอา เอามันได้ได้หน่อยงวดนี้ว่าซั่นว่า
ยาตัวมีมีตัวพันคูณพันบ่ยา
<laughs> แล้วแต่ <laughs> มักเอาโลด อันนี้มีงบน้อยตามน้อยเนาะเฒ่า ถ้าผู้ใดมีงบหลายทันไปเลย ถ้าเข้าก็ตรงตรงโลด
มันตรงเด้
อืม
มันตรงเลยบ่ยา
มันตรงเด้งวดนี้น้อย
อืม
งวดนี้มันตรง
แต่ว่ามันต้องมาคูณบนล่างคือเก่าหั้นล่ะ
ป๊าด ไปได้ไปเที่ยวฮอดกรุงเทพกรุงไทยพู้นตั่วนี่
โอ้งวดก่อนกูไปเชียงใหม่พู้น
อ๋อ
กูไปเห็นอันน้ำท่วมหมูเขาลอยอ่ำอยู่น้ำท่วมฟาร์มหมูเขากูว่าหยังกูเที่ยวอยู่นี่บ่แม่นน้อยน้อยอยู่โตนเขาหมูเขาเต็มฟาร์มเนาะเป็นพันสองพันพู้นเนาะ
เก้าสามศูนย์ เจ็ดหกเจ็ดนะครับ
รางวัลที่หนึ่งมาแล้วพี่น้องบัด
ย่าไปฮักกรุงเทพบ่ครับ
ไปกรุงเทพ
ไปกองสลากนำบ่ครับ
บ่ไปหั้นนะ
อืม
ทางย่านี่แฮ่งคักก็ไปเที่ยวคือกันนั่นแหละบอกอีนั่นอยู่ก็ไปเที่ยวแล้วล่ะอืมงวดหกห้าหั้นก็กูก็บอกมันคือกันเดะ
ก็คุ้มค่าตั่วซั้นนี่ไปเที่ยวมานี่ได้มาคือเก่าอื้อ
อืม เอามาฝากลูกฝากหลานเนาะ อืม เลาย้านแต่ลูกแต่หลานบ่ได้นั่นล่ะ
แม่น
มายามใดเลาก็เอามาให้
เที่ยวมา ไปเที่ยวมาจ้ะ
อยากมาดู๋ๆนี่แหล้วมาตำหนักนั่นน่ะ ไปเที่ยวมาแล้วก็ไปเบิ่งไว้ให้ว่าอย่าให้มันเครียดมันหนีไปทางใด คันโชคหมานแล้วก็สิได้พากันหลั่งมาหาบัดทีนี้
หนวดวางยาวมึงฆ่าหยังอยู่อีกอ่ะ
ฮะ
มึงก็หันหันไปไกลอยู่
โอ๊ย
ฮะ
ไปหยังน้อ คือคาหยังน้อว่าหั้นน้อ
คือว่ามาหาอีหน่อยนี่
ชวนเพิ่นอยู่เดะย่า
เอ้า อีน้อยนี่ไปหาดู๋อยู่เดะย่า อืม
ชวนเพิ่นอยู่เดะ เพิ่นบ่มานำ
บัดนี้ล่ะมันสิได้เที่ยวมาดู๋นั่นน่ะแปลนคักคักแล้วหนทาง
อืม
ย่าย่าไปเหยียบไว้ตัวใดน้อจ้า
หกเจ็ด
เจ็ดหกเจ็ดโอ้ยย่าไปเหยียบไว้แล้วเด้อพี่น้อง งวดวันที่หนึ่งตุลาเนาะค่ะ
บ่เหยียบแล้วกูจับใส่คักๆคันกูเหยียบนี่พังหมด
โอ้ย
บ่
โอ้
นะ
<coughs> ย่าบ่เหยียบมันสิพัง
เห็นบ่
อืม
เห็นบ่ปีนั้นกูไปเหยียบ
หมุนเลยเนาะย่า
พังอีหลีเด้บ่แม่นเว้าเล่น
อืม
จนว่าได้เฮ็ดใหม่
จ้ากูบอกอีหลีอ่ะ
เออเอาจับไว้นี่ล่ะซั้น
อืม จับไว้
เออจับไว้นี่ล่ะอา
กูจับใส่เลย
จับให้อยู่อิงติ่งเลยเด้อค่ะย่า
มัดไว้โลดเด้อย่าเด้อ
คันกูเหยียบพังเลยได้เฮ็ดใหม่อืม
เจ็ดหกเจ็ดเด้อพี่น้อง
<chuckles>
ย่า
เฮ็ดโตใหม่เลย
คันมันอยู่ตัวนี้ บ่มีหม้องจอดรถเด้อย่า หน้าตำหนักย่านี่
ไปจับไปตัวได้ก่อนครับ
เจ็ดหกเจ็ด
เจ็ดหกเจ็ดได้ครับพี่น้อง
หนึ่งตุลาคมนะครับ
สามตัวมาสี่ร้อยคูณร้อย
เจ็ดหกเจ็ดเด้อพี่น้องย่าจับไว้แล้ว
แต่ว่าก็เน้นตัวนี้
แต่ว่าบ่
อืม
กูให้ทั้งบนทั้งล่างเลยอยู่นั่น
อืม
โอ
หือ
ทั้งบน้ทั้งล่าง
ว่างได้ก่อนย่าครับ
ทั้งบนทั้งล่าง
กูให้ทั้งบนทั้งล่างเลยอยู่หั่น
ทั้งบนทั้งล่าง
คูณไว้สิบตัวเดะ
หกตัวหั่น
แต่ว่าเอาบนหลายกว่า
อยากได้สู
โอ้
หกตัวมีทั้งบนทั้งล่างบ่ครับ
แม่น
หมุนเอาอยู่ในนี้ทั้งแม่
ย่าให้ครบสุดเลยตัวนี้
ถามเลาแล้วมื้อวานนี้ เอามาเอาอยู่ในละน้อยว่าซั้น
ทั้งบนทั้งล่าง
ทั้งบนทั้งล่าง
อืม
เก้าสามศูนย์เจ็ดหกเจ็ดนะครับ
เราสิบ่ได้ แยกออกหมด
บอกเขาเจ้าคูณบนล่างไปโลด ผู้ใดมัก
มันก็เลขตัวเดียวนึงเนาะ
อืม
อืม
แยกออกแต่สามศูนย์นั่นตัว
หือ
อ๋อ
อือฮึ
<laughs>
วางใดก็ค่ะย่า
เด็กน้อยนี่
เออ
เด็กน้อยนี่บ่ฮู้จักหยัง
ฟังบ่ทัน
อา
แม่นตั่ว
อืม
ปึกไหมย่า
อยากหัวเด้
อืม
อือ
ปึก มันปึกไหมย่า สามศูนย์เอาไปไสย่า
เอาลงตารางตัว
ถิ่มลงล่างเลยบ่ย่า
อืม
ที่มึงไปตัว
ย่าว่าสามศูนย์ถิ่มไปตาราง
มันมานำกันเลยหกตัวนี่มันมานำกัน
อืม ปึกหลาย ปึกหลายย่า
อืม
คือสิเอาเลยไปไว้ตารางกูก็เอาลูก
ก็เลย อืม ย่าก็เลย
อ้อ
จับออกให้เลย ปึกหลาย อืม
แต่ว่า อั่น สายบุญเพิ่นให้มาหลักสามอยู่งวดนี้
สามศูนย์เอาถิ่มลงล่างติบ่ย่า
มันเน้นสาม
ทางเทิงเอาไว้ตัวใดย่า
หกเจ็ดตัว
หกเจ็ดตัวไว้เทิง
หกเจ็ดเด้อครับ
โอ้ยย่าถิ่มลงตารางให้เลยสามศูนย์
กูยังคือบ่ได้เนาะ
โอ้ มันปึกไหมย่า
แต่ผู้ปึกปึกบอกค่ะย่า
บ่เพิ่นกูเรียนจบภาษาอังกฤษก็เรียนจบอืม
ฉลาดเบิดแต่ว่า
เรียนเลขกูก็เก่ง
แต่ว่าสูจับบ่ถูกกูย้านสูจับบ่ถูกแม่นบ่ย่า
ภาษาอังกฤษกูก็เรียน
บ่ถืออีหลีแหล้วคันย่าบ่บอก
ภาษาวเลข
อืม
มันคือกันเนาะ
โอ๊ยก็ส่ำพอแม่นบัดใดแท้
เก้าเจ็ดมันก็ตัวเดียวกันกับหกเจ็ดเนาะ
อืม
อีอีหยังยากยากมากมายอีหยังมันมีส่ำนั้นหนึ่ง
ขาดแต่สามศูนย์อีหลี <laughs> ป๊าดจนย่าได้บอก
อืม <laughs> เออ อืม
ย่าเลาก็บอกคักอีหลีเดะ
อืม
คันแม่นพวกเจ้ามานี่
เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะบ่บอกเดี๋ยวเนี่ย
เออ
อืม
นั่น
ง่าย
ย่าห่วม
เลาบอกคักอีหลี
ย่าศูนย์แล้วบาดนี้
แล้ว
ย่านี่
งวดอันหกอัน ห้าหกเจ็ดมันกูก็บอกว่าแห้งแล้ว
อืม
มัน
ไปซื้อแต่สามตัวเนาะ
อืม
เลาว่าตัดให้เด้อหน่อย
มันฉลาดแน่
เออ
บอกว่าฉลาดแน่
เออ เห็นบ่พ่อตอนที่พ่อมาถ่ายนั่น สามสามเก้าเพิ่นบอกให้ปีน
มันสลาดมันสลาดน้อยอันย่านี่หูแก้งตาทิพย์ย่าเหลียวเห็นหมดซุม
ข้อยไปซื้อลอตเตอรี่ข้อยบ่ปีน
เราก็บอกว่าปิ้นน้อยๆปิ้นน้อยๆมัน
สลาดนี่มันน้อย
ไอ้ซุ่มนั่นกูก็บอกว่าอีน้อยมึงน่ะให้มึงสามสามเก้า
บ่เป็นเลข
อืม
กับสามสามหกมันเป็นลอตเตอรี่มันจีข้างบอกมันยังเสีย
อืม
มันบ่เอาอ่ะ
เลาบอกปานนั้นเดะ
อืม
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 อา ไปบ่
ก็
อืม
ปีนน่ะ
จะเสียจังไดอ่ะกูก็บอกคักไปนั่นตัว
จับจับมือซื้อได้ได้ย่า
มันสิบาปคือเอารถอยู่
บ่บ่บาปดอกมันสิออกพรรษาแล้วย่าเซาจำศีลแล้วเด้อ
บ่เศร้าเด้อกู
อืม จำคือเก่า
จำไปตลอด
อืม
อืม
กูทำบุญ
แม่นมาอ้าง สิมาอ้างลูกอ้างหลานว่ากูจำศีลอยู่สูอย่ากวนสิว่าเดะ <chuckles> บ่ได้กวนเด้อย่าเด้อมาขอ อืม
ขอโศกนำย่า
เลาบ่ยากดอกย่าว่า
ย่างวดนี้เป็นงวดที่เท่าใดก่อครับ
สาม นี่ล่ะที่สามแล้ว เลาให้ ถูกเข้าซุงวด เลาว่ามันก็ เพิ่นให้แปดห้าว่างั้นบ่ มันออกห้าแปด
เอะไรว่ามันปีห้าเจ็ด
เลาฝันว่าปลิงกัดเลาสี่ตัว
ก็ซ้ำถูกตั่ว
เลาบอก เขาเลยตีแปดห้า อือ แปดห้าแปด เขาว่า เลาไปเที่ยวพู้น ไปเที่ยวเชียงใหม่พู้นเลาว่า
ปีห้าเจ็ดตัวนี้อะไรว่ามันเป็นมาประมาณ
เลาไปเที่ยวเชียงใหม่
โอ้ยแต่ปีห้าเจ็ดที่บ่ย่า
สู
โอ้มันมาที่ปีห้าเจ็ด
สูมาแต่ที่แรกนั่น กูให้งวดที่หนึ่งเด้อ
โอ
เออ
โอ้งวดที่หนึ่งเนาะนี่เนาะย่าเนาะ
๊ยสาธุสาธุ
สาธุ แม่นที่แรกมาที่แรกเนาะย่าเนาะ
อืม
อันนี้งวดที่แรกบ่ครับ
อืม
อืม
งวดแรก
ให้งวดแรก เพราะว่า
งวดแรกด้วยครับพี่น้อง
งวดแรกเอาพี่น้องอยู่ทางบ้านก็ฟังเอานะครับ
เก้าสามศูนย์เจ็ดหกเจ็ดนะครับ ล่างสามศูนย์นะครับ
เลขหกตัวมีเก้าสามศูนย์เจ็ดหกเจ็ดนะครับ หมุนเหรียญในหันนะเด้อครับพี่น้อง
ย่าให้เป็นงวดแรก
คันเลขถูกย่าจะได้หยังบาดทีนี้
บ่ทันได้เว้าดอก
บ่ ดีแล้วที่ย่าบ่เว้าคันซั้นห่ามันหาให้บ่ได้
ให้มันได้ซะก่อนเนาะย่าค่อยเว้าเนาะย่าเนาะ
แม่น
อยากได้หยังค่อยว่ากัน
หาหาให้บ่ได้
ยาก
เวลาเห็นหน้าว่าแต่ท้องบาง
โอ๊ย
มันคือเก่าหั้นล่ะ
หานี่
สิไปลี้อยู่ไสเดี๋ยวนี้
มันสิมาเฝ้ากูซุมื้อนี่
<laughs>
มีแต่สิมาเฝ้าล่ะติย่า
ยะ คันถูก คันมันออกตัวนี้อย่ารำคาญลูกหลานเด้อยะ
บ่รำคาญ
คนแฮ่งสิได้ไหลมาแต่
หลานสิมาดู๋เดะติ
มานอนอยู่นำย่าพี้เด้อบุ
โอ๊ย ลองเบิ่งซั้นแหล้ว งวดแรกปานนี้ติ
ครับ
ดีตั่วกูสิมีผู้ทำความสะอาดให้กู อีนี่กูให้คักคักมันบ่กล้าเอาดอก มาอันเอาขันหมากมาให้กูโจมถาดขึ้น เพิ่นให้ห้าสามมันก็บ่เอา
เออ <laughs>
ให้เท่านั้นมันก็บ่กล้าซื้อแหม
อา
อา
มันบ่กล้าซื้อมันลืม
กูสิบอก
ยา มาแต่งกันขันหมากให้เลามื้อเลาให้ที่มันออก
อืม อีทหาร
อั่นลอตเตอรี่น่ะ สามสามเก้าเนาะให้
เออ
ก็บอกพ่อเดะเลยว่าปี้นเด้อพ่อเด้อ ปี้นเด้อซื้อลอตเตอรี่ก็บอกอยู่เดะมื้อนั้นก็ดาย ปี้นเด้อปี้นเด้อ
เอาเป็นจั่งใด
กูให้คักอยู่เดะงวดนี้กูก็คักเติบอยู่เดะ
ยังว่าอยู่
อืม
อืม สาธุย่า สาธุ
งวดวันที่หนึ่งตุลานี่บ่ค่ะย่า
แม่น
ครับ
ตัวใดค่ะ
อีนี่ก็คือปึกแท้คือคือบอกหลายรอบไปถามกูหลายเที่ยเด้อ
เออ
กูสิให้สูสิบอย่างพู้นเดะ
ย่า
เออ
อืม
โอ้ย
เออ
อีหลีเดะบ่แม่นเว้าเล่นเดะเนาะ
เออเออ
ค่ะ
กูให้แล้ว
คือแล้ว
คือ คือ คืออย่ารำไร
อืม
อืม
อ๋อ ย่าบ่ให้เว้า บ่ให้ถามดู๋
แม่นคือให้แล้วคือให้เลย
เพิ่นถาม เพิ่นถามเผื่อพี่น้องทางบ้านผู้เพิ่นมาใหม่
ย้านเอฟ
อ้าว
ซี ฟังบ่ทันแหมค่ะ
สูก็เขียนให้เขาท่าแม่สูก็คือปึกแท้
<chuckles>
ฟังทันโพด เก้าสามศูนย์เจ็ดหกเจ็ดนั่นน่ะ
อืม
เอาฟังเอา
มันสิ
อืม
พี่น้อง
ยากอิหยัง
อืม
ฟังเอาเด้อ
มันไม่ยากเดะล่ะ
น่ะ ย่าบอกแล้ว ย่าใจดี ย่าเว้าซื่อย่าให้คือเก่า
โอ้ ย่าใจดีเนาะ
ลูกหลานบ่ใจดี
ย่าให้รอบแรก
ย่า ย่า
มนุษย์มนานี่
ย่าเว้าแล้วสิมีผู้ถามย่าอีกเดะบัดนี้
ถาม
ตัวใดอีกก็ว่าอีกเดะบัดนี้
นั่นตั่วเอ้ยเนาะ
ย่าใจดี ย่าบ่ร้ายดอก
มันมาซ่าหรอกตุ้ย
เออ
เบิดแนวถามเลา
บ่กล้าถามย่าแหล้วบัดนี้ย้านย่าร้าย
เบิดแนวถามเลาก็ความเลา
เออ
เพิ่นว่าให้ดอกเพิ่นให้แล้ว
เอา
เอา
บาดนี้ผู้ขา ผู้ขาก็
มนต์หยัง
ผู้ขาสิมนต์ย่าพักผ่อนเด้อบัดนี้เด้อ อ้าว นิมนต์เจ้าค่ะ
ง่อยๆๆๆๆๆๆๆเอาแม่เอาแม่เอาแม่แม่เอาแม่
โอ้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 
เอาแม่ต้องใส่เอาแม่เอาแม่
ไปแม่ตลอดยับไปแม่ยับไปหาเราเร็วๆเออ
ใจเย็นครับ
ไปปลุกเร็วๆ
อา
ไปปลุกเลา
ไปแม่แม่
<laughs> โอ้นิมนต์ล่ะทางโล่งโลดเนาะย่านี่เนาะ
เอาพี่น้อง
เอามา
นี่เด้
แสดงเลามา
แม่
อ
ยาไป
แรง
ไหม
แล้วครับพี่น้อง
มันมาแรงเป็นจั่งซี้
อืม
แม่ไหม
โอมเลาลุกแหน่โจมเลาลุก
เดี๋ยว รอแป๊บหนึ่งจักหน้อยจักหน้อย
รอสักครู่
ยาดมเลาอยู่ไสบุ
รอให้เราจักหน้อย
เอายายอะ
เอาพี่น้องนี่เด้อนะครับ
ย่า
แนวทาง
อ่ะมาแม่ไหม
ของแม่ล่าง
<laughs>
ย่าศรีปทุมมานะครับ
โอ้
เก้าสามศูนย์เจ็ดหกเจ็ด พี่น้องตัดหมุนเล่นนะครับ
มันมาแรงเดะนี่ มื้อวานบ่เป็นหยังเดะ
นำพิจารณาเบิ่งเด้อนะครับ
ถ้าปลุกย่ามาแรงสินั่นเลย
เป็นแค่แนวทางนะครับ มักกะจัดขัดกะผ่าน
ใส่ละยาดม
ท้ายคลิปก็ขอขอบคุณพี่น้องเอฟซีทุกๆท่านขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ
เด้ยาดมเลานั่นน่ะอยู่ในกระเป๋า
ตามนั้นเลยนะครับพี่น้อง แนวทาง เก้าสามศูนย์เจ็ดหกเจ็ด นะครับ